สวัสดีค่ะ กาแฟจ้าทุกคนกาแฟ เดี๋ยววันนี้อาการจะพาเข้าสวนผัก ข้างบ้านก็บอกว่าจะไลฟ์สดก็ยังจะตัด ทำอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่ข้างบ้านนะคะฝรั่งที่บ้านนะคะ ตัดอยู่ข้างบ้าน เสียงดังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ ขอโทษนะทำภาพวูบวาบวูบวาบ ต้องขอโทษต้องขอโทษ นั่งตรงไหนดี ร้อน แดดร้อนจ้าทุกคน เดี๋ยวทักทายก่อนเดี๋ยวจะพาเข้าสวนนะคะทุกคน แต่การมาทักทายก่อน คุณเก๋มามามาเลยมาโดดน้ำกาแฟกาแฟ เดี๋ยวจะพาเข้าสวน <laughs> เดี๋ยวจะพาเข้าสวน ไปถอนหญ้าถอนหญ้าในอ่า สวนผักสลัด กินกาแฟก่อน ขึ้นไม่นาน <laughs> ขึ้น หน้ากระโดดมากมาเร็วคุณเก๋มาเร็ว มาโดดน้ำมาโดดน้ำอากาศร้อนร้อนฝนไม่ตกเลยที่บ้านอะ อากาศร้อนมาก มีเป็ดชมพูนะอย่าเข้าตกใจเด้อ เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนตกใจเป็ดชมพู อยู่ๆก็ลอยผัดอยู่ๆก็ลอยตัดหน้า กระโดดน้ำกระโดดน้ำขอบคุณคุณเก๋มากเลยนะคะคุณคุณเก๋ขอบคุณมากที่แวะมาส่งกำลังใจ ยังไม่ได้จิกไทยแลนด์กับจิกจิกน้องเงาะเลย เดี๋ยวไปจิกก่อนเดี๋ยวไปจิกไทยแลนด์กับน้องเงาะก่อน ขอบคุณนะคะคุณเก๋ที่ยัง อุตส่าห์แวะมาทักทาย ไม่ทำอะไร กินเหรอวันนี้วันนี้ไม่มีอะไรทำกินเลยคุณเก๋ เพราะเพิ่งกลับมา เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเลยยังไม่มีอะไรกินเดี๋ยวจะพาไปดูผักไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน ผักจะงามหรือเปล่านั้น ผักจะงามหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ยังไม่ได้เข้านะยังไม่ได้เข้าเดี๋ยวทักทายก่อนเดี๋ยวไปจิกจิกไทยแลนด์กับจิกง้อป่าก่อน ขอบคุณนะคะขอบคุณสองล้านดวงใจด้วยนะคะขอบคุณมาก คุณเก๋โดดน้ำเลย คุณเก๋โดดน้ำเลยคุณเก๋ไทยแลนด์กำลังกำลังจะจิกไปหาไทยแลนด์อยู่เนี่ยเอ้ยเนอะเออมาแล้วก็ดีละ กำลังจิกกำลังจิก โอ้ยได้ยินด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปจิกอีกคนหนึ่งก่อน เออเดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวจะพาไปอ่า เข้าสวน ไปช่วยถอนหญ้าหน่อย เพิ่งตื่น เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพก็เลย ไม่มีอะไรจะทำกิน คุณเก๋ถามวันนี้ไม่ทำอะไรกินเหรอ เขาเขาไกล Channel Thailand ดีครับโอ้ขอบคุณมากขอบคุณเขาไกลพี่พี่การขอโทษนะ มัวแต่จิกหา จิกหาหนุ่มๆอยู่ จิกหาหนุ่มๆ มาไทยแลนด์กินกาแฟก่อนเดี๋ยวไปเข้าสวน เดี๋ยวไปเข้าสวนจะพาไปดูว่าสลัดน่ะสลัด สลัด เอามาเอาไม่เอามาจากอิตาลีนะเมล็ดน่ะเมล็ดสลัดเอามาจากอิตาลีขึ้นดี ดีดีกว่าสลัดบ้านเราอีก มากาแฟก่อนกาแฟก่อน คุณเขากายก็คุณเก๋สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปเข้าสวน ปลดรอสักครู่ เขาใกล้ให้หัวใจ ขอบคุณมากเขาใกล้ฉันเนี่ยไม่มีรูปโปรไฟล์เลยเหรอ ไม่มีรูปไม่รูปไม่มีรูปเลยเหรอเขาไกลอ่ะ เลยเลยไม่รู้ว่าใครเลยนะเนี่ยไม่มีรูปเนี่ย <laughs> โดดน้ำเลยแล้วทุกคนมาโดดน้ำ กินกาแฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาเข้าสวน เดี๋ยวพาเข้าสวนผักแป๊บเดียว ขึ้นไม่นานขึ้นไม่นานตอนนี้ก็ประมาณหกนาทีแล้วเนาะขึ้นมาหกนาทีแล้ว กินกาแฟให้หมดแก้วก่อนขี้เกียจถือกาแฟไปด้วย ขี้เกียจถือกาแฟเข้าไปด้วย เพราะว่า กินให้หมดแก้วก่อนถึงค่อยเดินเข้าสวน นี่บ้าน บ้านดันอ๋อบ้านดันเหรอ นาฬิกาอิตาลีจะมีหน้าปัดทำด้วยเปลือกหอยมุกใช่เปล่า ไม่รู้นาฬิกา บ้านดันอ๋อ นาฬิกาอิตาลีเหรอเดี๋ยวมาให้ดู ป้าทุนดีสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะย่อนะคะสวัสดีย่อนะคะป้าทุนดี ขอบคุณนะคะเดี๋ยวกินกาแฟก่อนป้าทุนดีเดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้าสวนเข้าสวนสลัดผักสลัด ผักสลัดเมล็ดเอามาจากอิตาลีขึ้นดี ดีค่ะป้าทุนดีขึ้นดีกว่าผักสลัดบ้านเราอีก แล้วงามฟอเลยนะ อ่าแมลงไม่มองเลยอ่ะแมลงไม่มองเลย กินกาแฟแป๊บเดียว ป้าทุนดีดีค่ะภัยแรงก็ป้าทุนดีขอบคุณมากนะคะขอบคุณห้าล้านดวงใจที่แวะมานะป้าทุนดีแป๊บหนึ่งนะกินกาแฟแป๊บเดี๋ยวจะพาไปดูสวน สวนผักสลัด แป๊บเดียวแป๊บเดียว ได้ไหม ผักผักสลัดผัก rocket rocket เดี๋ยวจะพาดูกินกาแฟหมดแล้ว <laughs> รีบรีบเห็นป้าทุนดีมาเพราะว่าจะไลฟ์สดขึ้นน่ะแค่ แค่ให้ให้ให้ช่องได้อ่า แค่ให้ช่องได้ขยับเขยื้อนแค่นั้นนะคะป้าทุนดี ป้าเดี๋ยวพาเข้าสวน พาเข้าสวนผัก พาเข้าสวนผักแป๊บหนึ่ง เวียงเวียงหน่อยนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บหนึ่งแอนเดียล้างจานไปไหนแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ ไปแล้วไปแล้วกำลังไป กำลังเข้าสวนป้าทุนดีค่ะหกล้านดวงใจขอบคุณมากไทยแลนด์ป้าทุนดี เดี๋ยวจะไป ให้แอนเดียไปเอาไอ้ชื่อของผักสลัด rocket rocket หรืออะไรสักอย่างนี่แหละป้าทุนดี ป้าทุนดียังอยู่เนาะ นี่ ถ้าเกิดอิอิตาลีก็ลุคโคลุคโคเล
Rucola.
ลุคโคลาลุคโคลาเนาะ มาจากมาจากอิตาลี ปะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวน สวนผักอันนี้นะนี่ ขึ้นดีมากดีกว่าผักสลัด ผักสลัดไทยอีกนะทุกคน อาจจะตึกตักตึกตักหน่อยนะไม่ได้ใส่ไม้กันสั่น ป้าทุนดีค่ะกุหลาบค่ะอวดหน่อยอวดหน่อยอวดป้าทุนดีหน่อยแต่ว่ากระทบแรงนะ กระทบแรงป้าทุนดี แรงมาก ไป ไปดูผักกัน ไปดูไม่รู้อินเทอร์เน็ตจะมาถึงไหมเนี่ย อินเทอร์เน็ตจะมาถึงไหมเนี่ยนี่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  นี่ งามงามค่ะทุกคน งามมาก งามฟอหล่อเฟี้ยว น่าจะกินได้แล้วนะเนี่ย เนี่ยน่าจะกินได้แล้วนะเนี่ยเนี่ย เนาะ โคนไม่เจอแดดเลยทุกคน โคนไม่เจอแดดเลย ขอบคุณหกล้านดวงใจเอสกำลังจะทำงานเอสมาดูผักมาจากอิตาลีดู ขึ้น ขึ้นดีดีนี่นี่ไม่ใช่นะคะ <laughs> นี่ ถ้าหากว่าอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็ rocket เนาะ rocket ถ้าภาษาอิตาลีก็ rucola rucola อืม ดูดิ ญาติให้มา ญาติส่งมาจากอิตาลี ดูดิ งามกว่าสลัดไทยอีก อันนี้ช่วยเดี๋ยวจะมาถอนหญ้านิดนึงนะคะถอนหญ้าถอนหญ้าอันนี้ใช่นะตะคมนะเนี่ย ต้นตะคม ขอบคุณเอสมากขอบคุณเอส ใครมาอีกเนี่ย หาวดองดองผักกาดหรือครับหาวดองดองโอ้โหเพิ่งตื่นนะสิหาวดองดองเนี่ย งอปลางอปลา น้องแกนน้องเงือกน้อย ดูดู น้องเงือกน้อยดูดูดูน้องแกรนของเรามาด้วยนะคนสวย หายป่วยไวๆเด้ออย่าไปอย่าไปหลง โรงพยาบาลนะ นี่ผักนี่ ผักล็อกเก็ต ปะปลูกที่ไทยงามฟอเลยดูดิหลังบ้านมีอีกนะหลังบ้านมีอีก แกนดี้แกนดี้จากไทยไทยแลนด์ พี่ง้อพี่ง้อสวัสดีน้องเอ็ดก็ love จ้าพี่การน้องเอ็ดทำงานเถอะจ้าขอบคุณมากขอบคุณน้องเอ็ดมาก เดี๋ยวน่าจะกินได้แล้วนะเนี่ยเนาะเนี่ยเนาะ นี่เนาะ แต่ว่าแต่ว่าเขาว่าให้มันโตเต็มที่มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนเหมือนในรูปภาพแต่ตอนนี้ ตอนนี้เขาเพิ่งจะหยักเองนะคะทุกคน <laughs> เพิ่งจะหยักเองนะคะเพิ่งจะหยักโอ้ยเดาะนี่มี มีมีมังลักปลิวมาขึ้นด้วยนะคะทุกคนไม่ได้มาจากอิตาลีนะมังลักนี่นะ แมงลักแมงลัก สิบสี่นาทีแล้วพี่การขึ้นแค่สิบห้านาทีนะขอบคุณน้องแกรนดี้ขอบคุณเงือกน้อยของเรา ขอบคุณน้องงอขอบคุณไทยแลนด์ขอบคุณน้องเอสคนสวย อ่าขอบคุณคุณเก๋ คุณเก๋มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยขอบคุณเขาใกล้เขาใกล้เดี๋ยวไปแอดการ์ดไปหานะขอบคุณป้าทุนดีกราบย่อนะคะป้าทุนดี โอ้ยตื่นเต้นมากเลยป้าทุนดีเข้ามาในในช่องนี้ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยนะ เออขอบคุณมากค่ะสิบห้านาทีแอดการก็จะขอลงแล้วนะคะน้องเอสทำงานเลยทำงานอย่างมีความสุขนะ แอดการก็ จะโอ้ยตายตายตาย ไปโดนปุ่มอะไรเนี่ย ไปเดี๋ยวกลับพากลับขึ้นบ้าน ไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่าก่อนที่จะลง ก่อนที่จะลงอู้ยป่า โชว์ป้าทุนดีกับดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบแห้งแล้งมากที่บ้านแห้งแล้งมาก แต่ปลูกผักสลัดของอิตาลีขึ้นนะ แถมขึ้นดีด้วยนะคะทุกคน อันนี้โรสแมรี่นะคะป้าทุนดียังอยู่ไหมเนาะ นำเสนอมีหลายต้นเลยนะป้าทุนดีค่ะยังอยู่ไหมเนาะป้าทุนดี นี่โรสแมรี่ แค่เอากิ่งมาปลูกเองนะคะป้าทุนดีค่ะ ทุกคนด้วยขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจปะ เดี๋ยวแอดการจะขึ้นบ้านแล้ว ขึ้นบ้านแล้ว ขอบคุณนะคะเราก็จะมาจบตรงมุมเดิมนะคะทุกคนสิบห้านาทีเป๊ะเลย สิบห้านาทีเป๊ะเลย ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจ อาการขอจบคลิปแต่เอ้ย <laughs> จบคลิปอะ จบวิดีโอก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันนะไลฟ์สดหน้า ขอบคุณไทยแลนด์ที่อุตส่าห์มา ขอบคุณน้องง้อขอบคุณน้องเอสขอบคุณแกนดี้ ขอบคุณป้าทุนดี ขอบคุณเขาไกลขอบคุณคุณเก บ๊ายบาย